เขาขับพอร์ชอะบ้านเขาตั้งสามสิบห้าล้าน
ไม่เป็นไรสบายมึงก็ซื้อได้บ้านสามห้าล้านทำงานซื้อได้มึงยังเด็กไอ้ไทยมึงยังมีเวลาหาเงินอีกเยอะนะตอนนี้มึงเพิ่งยี่สิบสามมึงอย่าไปเทียบกับคนอายุสี่สิบดิเพราะคนสี่สิบอ่ะเขามีเวลาหาเงินมากกว่ามึงอ่ะสิบเจ็ดปีนะเว้ยสิบเจ็ดปีมึงลองคูณดิว่าถ้าเกิดมึงขยันทำงานอ่ะมึงได้มึงไม่ได้อายุห้าสิบนะเว้ยมึงยี่สิบสามมึงก็มาเทียบกับกูอ่ะสามสี่ไม่ได้ตอนกูยี่สิบสามมาถึงสามสี่อ่ะกูก็มีเวลาหาเงินสิบเอ็ดปีนะเว้ยถ้าย้อนกูกลับไปอายุยี่สิบสามอ่ะกูยังไม่มีอะไรเลยทั้งตัวกูอ่ะมึงยังเด็ก
ครับพี่
มึงจะไปเทียบไม่ได้ว่าแฟนเก่าเขารวยกว่ามึงแต่ว่าแฟนเก่าเขาสมมตินะสมมตินะอายุสามสิบห้าก็โตกว่ามึงอ่ะเหมือนสมมติกูอ่ะจะไปเทียบกับคนอายุสี่สิบห้าแต่รวยกว่ากูอ่ะกูก็ไปเทียบกับเขาไม่ได้เขาอายุสี่สิบห้ามึงยังมีเวลาหาเงินอ่ะกว่ามึงจะยี่สิบสามมึงจะสามสิบสามมึงจะสี่สิบสามมึงจะห้าสามมึงเวลาหาเงินอีกสามสิบปีอ่ะมึงนี่มึงหาเงินมากี่ปีละยี่สิบปีไม่ถึง
ครับ แต่ แปดขวบอ่ะ
เออมึงมีเวลาหาเงินอีกเยอะน้องมึงอย่าไปแบบคิดมากแล้วสุดท้ายนะมึงมีเงินร้อยล้านพันล้านนะตอนตายคนมีเงินพันล้านเซ็งกว่าเว้ยมรดกต้องแบ่งยังไงวะ
อ่ะก็จริง
ใช่ปะล่ะคนอย่างเราอะเหลือนิดเดียวอะไม่เครียด
ใช่ ใช่ทำงานศพไม่พอด้วยซ้ำผมอ่ะ
เอออย่าไปคิดมากน้องใช้ความจริงใจเว้ย
ตรง ผมบอกเขาไปตรงๆเลยนะถ้าสมมติว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ work ไม่ work ผมอยากให้เขาเป็นคนบอกผมเองว่าสรุปมันเป็นยังไง
อืม อืมสำคัญสุดคือความจริงใจเว้ย
ใช่ ครับพี่
ใจแลกใจเชื่อกู